สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมมาด้วยกลุ่มการ์ดกลุ่มหนึ่งครับผมที่ถ้าเกิดว่าใครเคยอ่านมังงะของภาค GX มาก็จะรู้จักพวกมัน พวกมันไม่ใช่ซีรีส์เนาะแต่เป็นกลุ่มการ์ดที่ใช้คำว่า Legendary Planet ครับซึ่งไอ้พวกมอนสเตอร์เหล่านี้นะครับผมชื่อของพวกมันก็จะประกอบไปด้วยการเป็นดาวเคราะห์ครับผมซึ่งเป็นชื่อดาวเคราะห์ในระบบสุริยะของเรานะครับจูปิเตอร์มาร์สยูเรนัสพลูโตอะไรก็ว่ากันไปนะครับที่จริงดาวพลูโตมันไม่นับเป็นดาวเคราะห์ของระบบสุริยะเราแล้วใช่ไหม <laughs> แต่ว่าใดๆก็ตามแล้วนะครับผมชื่อของพวกมันก็มาตามนี้แหละแล้วก็ต้องบอกว่าดาวแต่ละดวงนะครับผมด้วยการเป็นมอนสเตอร์ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะมันก็จะมีการใช้งานโดยตัวละครตัวหลักที่อยู่ในเนื้อเรื่องของยูกิโอภาค GX ฉบับมังงะครับซึ่งบางตัวละครก็มีเฉพาะในมังงะนะครับก็เป็นสไตล์แบบว่าบอสตามฉบับของการ์ตูนไปแต่ว่าในอนิเมะเราอาจจะไม่ได้เห็นนะครับแล้วไอ้พวกมอนสเตอร์เหล่านี้ในอนิเมะก็ไม่ได้มีปรากฏตัวขึ้นมาให้เห็นด้วยนะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีการ์ดมอนสเตอร์อะไรยังไงที่น่าสนใจครับซึ่งถ้าเอาตัวของพวกมันเลยนะครับที่ชื่อเป็นตัวแทนของพวกดวงดาวต่างๆดาวเคราะห์นู้นดาวเคราะห์นี้เนี่ยก็จะมีอยู่ราวๆสัก10ตัวนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวอาจจะมีแถมเล็กๆน้อยๆเนื่องจากว่าพออ่านข้อมูลเบื้องลึกเบื้องหลังแล้วเนี่ยมันก็มีการ์ดบางใบที่ใช้คำว่าเสริมกันเข้ามาได้กันอะไรกันเนาะถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันทีละดวงเลยครับผมว่าจะมีมอนสเตอร์ตัวอะไรเป็นดาวอะไรให้เราได้พูดถึงกันบ้างมาเริ่มที่ดาวโลกกันก่อนเลยนะครับผม Elemental Hero The Earth ครับผม Elemental Hero The Earth เป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุดินเผ่านักรบเลเวล8พลังโจมตี 2,500 ป้องกัน 2,000 ครับตัวละครหลักที่ใช้ไอมอนสเตอร์ที่อยู่ในกลุ่มของ Legendary Planet คงไม่พ้นพระเอกของเราอย่างยูกิจูไดเนาะ <laughs> คือเป็น Elemental Hero อย่างนี้ก็ชัดอยู่นะครับซึ่งไอตัวนี้นะครับเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่ก็เกิดจากการใช้ Elemental Hero Ocean ทำการฟิวชั่นกับ Elemental Hero Forest Man ครับซึ่งไอตัวนี้นะครับเป็นมอนสเตอร์ที่อัญเชิญได้ด้วยวิธีการฟิวชั่นเท่านั้นนะครับเอฟเฟกของมันก็คือว่า Release Monster Elemental Hero ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรา 1 ตัว ยกเว้นการ์ดใบนี้นะครับพอ Release เสร็จแล้วเนี่ยพลังโจมตีของการ์ดใบนี้ก็จะเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตีของมอนสเตอร์ตัวที่ถูก Release ไปโดยพลังโจมตีนี้ก็เพิ่มขึ้นจนกว่าจะจบ turn ซึ่งนี่ก็จะเป็นดาวโลกนะครับเห็นแวบๆตอนแรกแม่งนึกว่าเป็นฟรีเซอร์นั่นเนี่ยนะฟรีเซอร์ในเรื่องดราก้อนบอลเนาะทรงก็แบบแอบคล้ายอยู่และการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คือ The Blessing Mars ครับผม The Blessing Mars เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผาไฟเลเวล8พลังโจมตี 2,600 ป้องกัน 2,200 ครับถ้าเกิดว่าใครไม่เคยอ่านมังงะมาเลยอย่างเงี้ยนะครับพอดูจากทรงของตัวละครแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะนึกถึงตัวละครหลักตัวไหนในฉบับของอนิเมะบ้างไหมอย่างไอตัวนี้เป็นธาตุไฟนะครับพอบอกว่าคนใช้งานเป็นออสตินโอไบรอันปุ๊บก็ดูสมเหตุสมผลอยู่นะครับเพราะว่าออสตินโอไบรอันเขาใช้พวกมอนสเตอร์แบบแนว volcanic ที่เป็นธาตุไฟอยู่แล้วนะครับโดยที่ว่าเอฟเฟกของตัวมาร์สก็คือตัวของดาวอังคารตัวนี้นะมี2อย่างดังนี้นะครับผมเอฟเฟกที่1ของมันเลยนะครับก็คือว่า ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่บนมือหรืออยู่ในสุสานเราสามารถเอามอนสเตอร์ที่อยู่ในสุสานของเรา 3 ตัว remove ออกจากเกมไปนะครับแล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้จากในสุสานหรือจากบนมือนั้นนะลงไปบน field แบบพิเศษได้หลังจาก turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้นะครับผมจนกว่าจะจบ turn นั้นเราไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษได้นะและตามด้วยเอฟเฟกต์ต่อมานะครับผมเอฟเฟกต์นี้ใช้ได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นคือใช้งานตอน main phase 1ของเรานะครับเอามอนสเตอร์ของเราที่อยู่บน field ตัวอื่นส่งลงไปสุสานให้หมดส่งลงสุสานไปกี่ใบนั้นก็เอาจำนวนนั้นคูณ 500 มอบเป็นความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายและการ์ดใบต่อมา The Tripping Mercury ครับผม The Tripping Mercury เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุน้ำเผ่าน้ำเลเวล 8 พลังโจมตีป้องกัน 2,000 นะครับผมซึ่ง Mercury ก็จะเป็นดาวพุธนะครับผมโดยเจ้ามอนสเตอร์ดาวพุธตัวนี้ถูกใช้งานโดยโยฮันแอนเดอร์สันครับโยฮันนะครับผมที่จริงเขาก็ใช้พวกสัตว์อัญมณีเนาะถ้าเป็น image การแบบมาใช้มอนสเตอร์ที่เป็นธาตุน้ำจ๋าขนาดนี้ผมก็นึกไม่ถึงเหมือนกันนะเอฟเฟกของตัวนี้เลยนะครับผมมีอยู่ 4 อย่างเอฟเฟกแรกของมันก็คือว่าถ้าเราจะอัญเชิญ Advance มันเอฟเฟกแรกของมันเลยนะครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีการอัญเชิญแบบ Advance หรือก็คือเป็นการสังเวยตามปกติลงไปบน field ได้สำเร็จนะมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ทุกตัวจะต้องเปลี่ยนเป็นสภาพหงายหน้าตั้งโจมตีครับและตามมาด้วยเอฟเฟกที่ 2 เลยนะครับผมคือด้วยการที่ว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นมอนสเตอร์เลเวล8นะครับปกติแล้วเครื่องสังเวยที่ใช้ในการอัญเชิญ Advance ก็จะมี 2 ตัวนะครับแต่ว่าเอฟเฟกที่ 2 นี้เขาบอกว่าสามารถใช้เครื่องสังเวย 3 ตัวในการที่จะอัญเชิญ Advance มันลงไปได้ด้วย นอกจากนั้นแล้วมันก็ต้องตามมาด้วยเอฟเฟกที่3นะครับว่าถ้าเราจ่ายเครื่องสังเวย3ตัวแบบนี้นะครับผมพอเราอัญเชิญด้วยการสังเวยมอนสเตอร์3ตัวลงไปบน monster zone เสร็จแล้วการ์ดใบนี้ตราบใดที่มันยังอยู่บน field นะพลังโจมตีมอนสเตอร์ทุกตัวที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับผมจะลดลงตามพลังโจมตีตั้งต้นของมอนสเตอร์ตัวนั้นครับโอ้โหบอกได้เลยว่ายังโหดนะครับสมมติว่ามอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งพลังโจมตี 2,000 บวกพลังโจมตีอื่นๆจากเอฟเฟกต์การ์ดมาสัก500เป็น 2,500 อย่างเงี้ยลดตามพลังโจมตีตั้งต้นพลังโจมตีแม่งก็เหลือแค่ส่วนที่เพิ่มมาแค่500นะครับอันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ที่ใช้กดดันอีกฝ่ายหนึ่งได้ถ้าเราอัญเชิญด้วยวิธีการตามเมื่อครู่นี้นะครับนอกจากนั้นก็มีเอฟเฟกต์ง่ายๆสไตล์มันนะครับไม่ต้องซับซ้อนมากมายไม่ต้องใช้เครื่องสังเวยก็คือเอฟเฟกต์ที่ 4 ที่ว่าใน Battle Phase 1นะครับผมการ์ดใบนี้จะสามารถโจมตีได้ 2 ครั้งครับและการ์ดใบต่อมาครับผมการ์ดใบนี้คือ The Grand Jupiter ครับ The Grand Jupiter นะครับมอนสเตอร์ประจำดาวพฤหัสตัวนี้เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวล 8 พลังโจมตี 2,500 ป้องกัน 2,000 ครับในเชิงของการเรียกวันนะครับผมอย่างไอตัวมาร์สเมื่อกี้ดาวอังคารหรือวันอังคารเนี่ยเขาจะใช้คันจิตัวไฟครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเป็นของวันพุธอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้คันจิตัวน้ำและถ้าเป็นวันพฤหัสเขาจะใช้คันจิตัวไม้ครับผมซึ่งพอบอกเป็นไม้ก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะว่าตัวละครหลักตัวไหนเขาจะใช้ครับผมปรากฏว่าตัวละครหลักที่มีการใช้งานการ์ดใบนี้นะครับนั่นก็คือเอ็ดฟีนิกซ์นั่นเองครับโดยการ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกของมันมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะเอฟเฟกที่ 1 เลยนะครับผม turn ละครั้งทิ้งการ์ดจากบนมือไป 2 ใบเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายมา 1 ตัวเอามอนสเตอร์ E ที่หงายหน้าอยู่ตัวนั้นนะครับมาเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับการ์ดใบนี้เสร็จแล้วก็ตามมาด้วยเอฟเฟกที่ 2 ที่ว่าพลังโจมตีของการ์ดใบนี้ จะเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตีตั้งต้นของมอนสเตอร์ตัวที่มันเอามาสวมใส่ด้วยเอฟเฟกของตัวมันครับและตามมาด้วยเอฟเฟกที่ 3 เลยนะครับก็คือว่าใน end phase ของเรากับอีกฝ่ายหนึ่งเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่ถูกเอามาสวมใส่ด้วยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับโดยเลือกมา 1 ตัวเนาะเสร็จแล้วก็อัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ของเราได้เลยครับแน่นอนว่าก็แลกมากับการที่พลังโจมตีอาจจะลดลงแต่ว่าเราก็มีมอนสเตอร์บน field เพิ่มขึ้นมาได้นั่นเองครับและตามมาด้วยการ์ดใบต่อมานะครับผมตัวแทนแห่งดาวศุกร์ The Splendid Venus ครับผม The Splendid Venus เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า fairy level 8 พลังโจมตี 2,800 ป้องกัน 2,400 ครับ วันศุกร์ก็จะเป็นธาตุทองนะครับผม ซึ่งไอตัวนี้ก็ดูมีความทองอร่ามอยู่เหมือนกันนะ และมอนสเตอร์ที่เป็นตัวดาวศุกร์ตัวนี้นะครับ จะถูกใช้โดยตัวละครที่มีชื่อว่าเรซี่แมคเคนซี่ครับเรซี่แมคเคนซี่นะครับก็เป็นตัวละครที่ไม่ได้อยู่ในอนิเมะนะครับก็จะเป็น original ที่อยู่ในของฉบับมังงะนั่นเองครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือว่าตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน monster zone พลังโจมตีป้องกันของมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่เผ่า fairy ทั้งหมดบน field นะครับผมจะลดลง 500 point นอกจากนั้นแล้วการ์ดเวทมนต์กับดักของเรา ถ้าเกิดว่ามีการใช้งานเอฟเฟกต์ขึ้นมาปุ๊บนะครับผมจะไม่มีเอฟเฟกต์ใดมาทำให้เอฟเฟกต์ของการ์ดเวทมนต์กับดักนั้นของเราไร้ผลไปได้ครับและการ์ดใบต่อมาครับผมเมื่อกี้ศุกร์แล้วคราวนี้เสาร์บ้างนะครับผม The Big Saturn ครับผม The Big Saturn เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวล 8 พลังโจมตี 2,800 ป้องกัน 2,200 ครับดาวเสาร์นะครับผมตัวคันจิเขาจะใช้คำว่าดิน ซึ่งคันจิตัวดินถ้าให้นึกโยงกับตัวละครในของฉบับอนิเมะผมก็นึกไม่ออกนะครับแต่พอมาดูตัวละครที่เขาใช้แล้วก็เป็นตัวละครที่มีชื่อว่าเดวิดแรปครับผมเดวิดแรปก็เป็นตัวละคร original ของมังงะเช่นเคยนะครับผมก็ใช้เจ้าตัวแบบพลังดาวเสาร์ตัวนี้นะครับผมโดยที่เอฟเฟกต์ของเจ้า Big Saturn ตัวนี้นะครับอย่างแรกเลยคือมันไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษจากใน deck หรือจากบนมือได้ และเอฟเฟกต์หลักของมันเลยก็คือว่าทิ้งการ์ดจากบนมือไป 1 ใบเสร็จแล้วจ่าย life point 1,000 ครับผมการ์ดใบนี้พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 1,000 ไปจนกว่าจะจบ end phase นั้น นอกจากนั้นแล้วซึ่งเอฟเฟกต์เนี้ยใช้งานได้ในช่วง main phase ของเราเพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะครับนอกจากนั้นแล้วถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกเอฟเฟกต์ที่การ์ดอีกฝ่ายหนึ่งใช้งานมา แล้วทำให้การ์ดใบนี้ถูกทำลายส่งลงไปสุสานนะครับผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะต้องได้รับความเสียหายตามพลังโจมตีของการ์ดใบนี้ไปครับและการ์ดใบต่อมา The Despair Uranus ครับ The Despair Uranus เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าหินผาเลเวล 8 พลังโจมตี 2,900 ป้องกัน 2,300 ซึ่งถ้าเป็น Uranus เนปจูนพลูโตอะไรพวกนี้นะครับของญี่ปุ่นเขาก็จะเรียกทับศัพท์ไปกับเราเลยนะเหมือนกับการเรียกชื่อดาวเคราะห์ของพวกเรานั่นแหละครับถ้าเป็นดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารอะไรพวกนี้ก็เรียกตามรูปแบบของวันไปนั่นเองครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกดาวที่ไม่ได้อยู่ในวันปุ๊บก็เรียกเป็นชื่อทับศัพท์ตามนี้ได้เหมือนกันครับโดยไอตัวนี้นะครับผมดูจากทรงของมันแล้วเนี่ยก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าในฉบับมังงะผู้ที่ใช้งานจะเป็นอามอนการแรมนั่นเองครับผมซึ่งเจ้าหมอนี่นะครับผมจากการใช้พวกคลาวเดียนอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีการใช้พวกเอ็กโซเดียใช่ไหม คราวนี้ก็มาใช้ตัวของการ์ดยูเรนัสซึ่งดูจากชื่อการ์ดก็ดูมีกลิ่นอายของความสิ้นหวังนั่นเองนะครับผมโดยที่เอฟเฟกของตัวยูเรนัสนะครับก็ถ้ามันถูกอัญเชิญ Advance ลงไปได้สำเร็จแล้วตอนนั้นบน field ของเราไม่มีการ์ดเวทมนต์กับดักอยู่นะครับให้อีกฝ่ายประกาศประเภทของการ์ดมาดังนี้ครับผมเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องหรือการ์ดกับดักต่อเนื่องก็ได้เสร็จแล้วเราจะสามารถเลือกการ์ดที่อีกฝ่ายหนึ่งประกาศนั้นมาจากใน deck 1ใบเอามาเซตไว้ที่โซนเวทกับดักของเราได้ครับซึ่งตัวนี้ถ้าเราใส่พวกการ์ดเวทมนต์กับดักต่อเนื่องอะไรพวกนี้เนาะมันก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่ว่าจะประกาศอะไรออกมาปุ๊บเราก็สามารถที่จะเอาการ์ดมาเซตไว้ที่ field ของเราได้ตามเงื่อนไขนี้นี่เองครับและก็ตามมาด้วยเอฟเฟกต์ต่อมาเลยนะครับก็คือพลังโจมตีของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้น300คูณจำนวนการ์ดเวทมนต์กับดักที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราครับและเอฟเฟกต์สุดท้ายของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่าตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน Monster Zone การ์ดเวทมนต์กับดักที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราจะไม่ถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดซะด้วยครับผมนี่เป็นการ์ดที่แบบพลังโจมตีของมันก็สูงเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับแต่ก็สมมติถ้าเรามีการ์ดเวทมนต์กับดักต่อเนื่องสักเรียงกันเลย5ใบอย่างเงี้ยพลังโจมตีของการ์ดใบนี้ก็เพิ่มขึ้นไปอีก 1,500 เนาะกลายเป็น 4,400 กันได้เลยทีเดียวเชียวนั่นนี่และการ์ดใบต่อมาครับผมการ์ดใบนี้คือ The Tyrant Neptune ครับ The Tyrant Neptune เป็น Monster Effect ธาตุน้ำเผ่าสัตว์เลื้อยคลานเลเวล10 พลังโจมตีป้องกัน0นะครับการ์ดใบนี้นะครับผมถูกใช้โดยตัวละครในมังงะก็คือจิมคอกโคไดครับอันนี้บอกได้เลยว่าชัดเจนนะครับผมจิมคอกโคไดเนี่ย image ของเขาคือแบบมากับจระเข้อยู่แล้วนะครับอ่ะและทีนี้พอไอ้มอนสเตอร์ The Tyrant Neptune ตัวเนี้ยมันดูมีความเป็นจระเข้ด้วยนะครับก็เหมาะแล้วแหละที่จิมคอกโคไดจะเป็นผู้ใช้งานโดยต้องบอกก่อนว่าการ์ดใบนี้ถ้าที่ผมดูข้อมูลตอนนี้นะครับเขาถูกแบนอยู่นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าเอฟเฟกของมันจะพอบอกได้ไหมว่าสาเหตุของการโดนแบนคืออะไรนะครับอย่างแรกเลยนะการ์ดใบนี้ไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้นะครับโดยที่ว่าเราอัญเชิญมันด้วยการ release monster 1 ตัวเพื่ออัญเชิญ advance ลงไปตามปกติได้โดยที่พลังโจมตีป้องกันของการ์ดใบนี้นะครับผมจะเพิ่มขึ้นตามผลรวมของพลังโจมตีกับพลังป้องกันของมอนสเตอร์ตัวที่ถูก release เพื่อเป็นเครื่องสังเวยให้การ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เป็นเหตุผลได้ไหมว่าสมมติเราใช้มอนสเตอร์พลังโจมตี 3,000 กับ 3,000 อย่างนี้นะครับพลังโจมตีของตัวนี้ก็กลายเป็น 6,000 อย่างเงี้ยซึ่งผมมองว่าด้วยเอฟเฟกต์นี้อาจจะยังไม่พอไหมที่การ์ดใบนี้จะถูกแบนแต่ทีนี้เราต้องดูเอฟเฟกต์ต่ออีกนิดนึงครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบ Advance ลงไปได้สำเร็จแล้วนะครับเราสามารถเลือกมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ที่ถูก release ไปเพื่ออัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาเนาะเลือกจากสุสานมา1ตัวครับผมแล้วการ์ดใบนี้จะไปมีชื่อแล้วก็เอฟเฟกต์เดียวกับมอนสเตอร์ตัวนั้นครับอันนี้พอเป็นไปได้แล้วแหละว่าที่มันถูกแบนเป็นเพราะว่าตัวของมันมีเอฟเฟกต์ในการก๊อปเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ลงมาได้ด้วยนะครับและการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คือ The Suppression Pluto เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวล8พลังโจมตี 2,600 ป้องกัน 2,000 ครับโดยที่ก็เป็นดาวพลูโตนะครับผมอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้ไม่นับเป็นดาวเคราะห์ของระบบสุริยะของเราแล้วนะครับก็เป็นดาวเคราะห์แคระก็เท่านั้นครับผมโดยตัวละครที่เป็นผู้ใช้งานเจ้ามอนสเตอร์พลูโตตัวนี้นะครับนั่นก็คือเทนโจอินฟูบุกินั่นเองครับในอนิเมะใช้ Red Eye นะครับแต่ว่าในมังงะก็ใช้มอนสเตอร์ที่เป็นดาวพลูโตอย่างนี้นี่เองครับผมโดยเอฟเฟกต์ของเจ้า The Suppression Pluto ตัวนี้นะครับเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยก็คือว่า turn ละครั้งประกาศชื่อการ์ดขึ้นมา 1 ชื่อครับผมเสร็จแล้ว ให้อีกฝ่ายหนึ่งโชว์การ์ดมาให้เราดูนะครับผมตรวจสอบการ์ดที่อีกฝ่ายหนึ่งถืออยู่นั้น ถ้าเกิดว่าในนั้นมีการ์ดชื่อที่เราประกาศนะครับให้เราเลือกใช้งาน 1 ใน 2 เอฟเฟกต์นี้เอฟเฟกต์ที่ 1 เลยนะครับก็คือเอามอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่าย 1 ตัวมาควบคุมครับหรือจะเป็นเอฟเฟกต์อีกอันหนึ่งนะครับเลือกใช้งานเอฟเฟกต์นี้ก็คือว่าเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักที่อยู่บน field ของอีกฝ่าย 1 ใบทำลายทิ้งไป พอทำลายเสร็จแล้วเอาการ์ดที่ถูกทำลายนั้นมาเซตไว้ที่ field ของเราแทนครับคือตรงนี้ต้องแอบโฆษณานะครับว่าผมเคยทำการ์ดเวทมนต์ที่มีเอฟเฟกต์ของการประกาศชื่อการ์ดนะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นเงื่อนไขที่ผมเคยวิเคราะห์ไว้ในคลิปนั้นนะครับบอกว่าเนี่ยไอ้พวกการ์ดที่มีการประกาศชื่อการ์ดแน่นอนว่าเราจะเล่นเราก็ต้องมีการรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องมีการ์ดแนวๆไหน เพื่อแบบว่าให้เราประกาศชื่อการ์ดได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคการเล่นเฉพาะทางอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ The Supremacy Sun ครับผม The Supremacy Sun เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวล10 พลังโจมตีป้องกัน 3,000 นะครับผม โดยตัวนี้ก็เป็น Legendary Planet ที่เป็นดาวฤกษ์เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะของเรานะครับเป็นพระอาทิตย์กันมาเลย โดยที่ตอนแรกเห็นเป็นพระอาทิตย์ก็ไม่คิดว่าจะเป็นธาตุมืดนะโดยตัวละครที่ใช้การ์ดใบนี้นะครับผมนั่นก็คือมิสเตอร์แมคเคนซี่ครับซึ่งมิสเตอร์แมคเคนซี่ก็จะมีตัวละครเบื้องหลังที่เป็นตัวจริงของเขาอีกทีหนึ่งนั่นก็คือทราโกเอเดียซึ่งในยูกิโอภาค GX ของฉบับมังงะก็ถือว่าเป็น last boss เลยนะครับก็ใช้เจ้าพระอาทิตย์ตัวนี้ ถือว่าถ้ามองในมุมของการใช้พระอาทิตย์ที่ดูยิ่งใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะก็สมน้ำสมเนื้ออยู่ไหมนะเอฟเฟกของเจ้าตัวพระอาทิตย์ตัวนี้นะครับนั่นก็คือตัวของมันเองนะครับผมถ้าจะอัญเชิญแบบพิเศษมันนะเราอัญเชิญได้ด้วยเอฟเฟกของตัวมันเองเท่านั้น ซึ่งการอัญเชิญแบบพิเศษด้วยเงื่อนไขของตัวมันนะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน field แล้วมันถูกทำลายลงสุสานไปเมื่อไหร่ในช่วง standby phase ของ turn หน้านะครับทิ้งการ์ดจากบนมือไป1ใบแล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้จากสุสานลงไปบน field แบบพิเศษครับก็ออกเป็นแนวเอฟเฟกของการคืนชีพนะครับซึ่งอันนี้ถือเป็นเอฟเฟกการคืนชีพที่ดี เพราะว่าเวลาเห็นเอฟเฟกที่แบบว่าเฮ้ยทิ้งการ์ดหนึ่งใบอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นกลับลงมาได้อะไรแบบนี้เท่าที่ผม image ได้เลยนะครับก็คือมันจะมีเอฟเฟกเขียนว่าถ้าต้องออกจาก field ไปเมื่อไหร่ให้ remove มันออกจากเกม แต่ว่าเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ไม่มีคำนั้นครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะให้มันคืนชีพกลับขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้นั่นเองครับซึ่งเนี่ยจะเป็นการ์ดกลุ่มที่อยู่ในของ Legendary Planet นะครับสังเกตไหมว่าเอฟเฟกของพวกมันไม่ได้มีการพูดถึงกันเลยเนาะเพียงแต่ว่าพวกมันก็เป็นการ์ดธีมหนึ่งกลุ่มหนึ่งที่ถูกจัดขึ้นมาแล้วก็อ้างอิงจากเนื้อเรื่องของในยูกิโอภาค GX ที่เป็นมังงะนั่นเองครับและเป็นการ์ดแถมสักใบหนึ่งก็แล้วกันเนาะเมื่อกี้ที่พูดถึงว่า Tragoedia เนาะเป็น last boss ที่อยู่ในของยูกิโอภาค GX นั้นนะครับมันก็จะมีเป็นตัวมอนสเตอร์แบบนี้ด้วยนะครับผม Tragoedia เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวล10 พลังโจมตีป้องกันไม่ระบุครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มีอยู่ 4 อย่างนะครับผมเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราได้รับ damage จากการต่อสู้เมื่อไหร่อัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้เลยครับและเอฟเฟกต์ที่2นะครับพลังโจมตีป้องกันของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้น 600 คูณจำนวนการ์ดบนมือของเรา ซึ่งก็คล้ายๆมังกรฟ้าโอซิริสนั่นแหละนะแต่ว่าไอตัวนั้นจำนวนการ์ดบนมือคูณ 1,000 เนาะไอตัวนี้คูณ 600 และตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่ 3 ของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือว่า turn ละครั้งส่งมอนสเตอร์ 1 ตัวจากบนมือลงสุสานไป เสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายมา 1 ตัว โดยเป็นตัวที่มีเลเวลเดียวกับไอ้มอนสเตอร์ตัวที่เราทิ้งลงจากบนมือไปเมื่อกี้นะครับ โดยมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายตัวนั้นนะครับผมให้เราเอาการควบคุมของมันมาได้เลยครับ และเอฟเฟกต์สุดท้ายของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือว่า turn ละครั้งเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่ในสุสานของเรามา 1 ตัวครับผมเลเวลของการ์ดใบนี้นะครับจะไปเท่ากับเลเวลของมอนสเตอร์ตัวนั้นจนกว่าจะจบ turn ครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ด Legendary Planet นะครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้าง มีใครแบบว่าเอาไอ้ตัวไหนไปเล่นกับ deck ไหนอะไรยังไงไหมนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมดูเนี่ยไม่จำเป็นต้องจัดพวกมันมาอยู่ใน deck เดียวกันนะครับแต่ว่าน่าจะเอาไปแฝงอยู่ใน deck นู้น deck นี้ตามความชอบว่าแบบใครชอบมอนสเตอร์ที่ออกเป็นแนวแบบว่าดาวดวงไหนอะไรเงี้ยจะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่านะครับใครมีไอเดียอะไรยังไงตรงนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยมาแชร์ให้หมูเก่งฟังด้วยเด้อโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับผมและเดี๋ยวไปพบกันใหม่ในจักรวาลการ์ดยูกิโอคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ